Shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น map ผีนะครับ วันนี้เรามาทำงานกะดึกกัน งั้นถ้าใครพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะ ไปเราไปกันเลย let's go วันที่ 1 นี่เราได้มาแล้ว เดี๋ยวผมแปลให้ด้านล่างนะอ่านก็เองนะ เราขี้เกียจพูด เดี๋ยวอ่านไม่ออกเลยแหละ เดี๋ยวผมไปแปลให้ ไม่ต้องห่วง ไปแปลให้เลย หน้ากากดูที 45 เอ้ย Robux ถูกแล้ว มีปืน อ่านใช้ได้เลย สุดท้ายมันเป็นซีดีแบบนี้เนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นนั่งแปลนี่แปลนานนะ เนี่ยกว่าจะลงคลิปได้นี่แบบกินข้าวก่อน ตอนนี้มันประมาณ 10 โมงแต่เนี่ย 10 โมง F Horror แนว horror ใช่ ดูหน้าแบบนี้ก็รู้เลย horror SCP เหรอ SCP ก็เป็นนี่เออเลยปะ ไม่ใช่ โอ้นี่ ต่อไปนะ สำรวจกันสำรวจร้าน นี่เพื่ออะไร คนมา เอาละครับ ใครไปประตูได้ แต่ฝ่ายแล้ว Hi โอเค เอาไปเลยครับ เอามาคืนด้วย ดูนี่นะ คนเดียวกันเหรอเนี่ยฮะ แฝดกันชัดๆเลย แฝดกันชัดๆเลย เห็นต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน เห็นไหม อันนี้คือหน้าเกิด นะ ตัวสูงอยู่แล้วแหละ โอ้โห ชอบหนังแบบแนวนี้เหรอ ต้องฝาแล้วมั้ง ลองดูอีกที โอ้โห เดี๋ยวไปจะเอะได้แล้ว โอ้โห ท่ายากสุดเลยนี่ เดี๋ยวไปจะเอ ถึงตูดมัน อยาก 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 อุ๊ย น่ากิน อันนี้ก็หยุดให้นะทุกคน ถ้าทุกคนกลัวผี ข้ามตรงนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค หวาดเสียวมาก มีคนมา โห พระราชาใช่ไหม มาขึ้นเหรอ ไม่เห็น ในวันนี้แบบไม่อยากดูเลย SCP อ่ะ ไม่ใช่ SP SCI ไม่คือหนังเรื่องอะไร มีใครรู้จักมั้ง เรื่องไหน อยู่นู่น นี่ เกือบแล้วนะ รอ อะไรอ๋อกลับบ้านแล้วไป สงสัยเมื่อกี้คงจะตาฝาดไปหรือมั้ง วันที่สอง โห ปิดประตูให้มันเบาๆหน่อยได้ไหม รอ อ้าวเฮ้ย ทำอะไรนี่ โหโคตรน่ากลัวเหลือเกิน เทปนี่นะไม่ใช่เทป โอ้โห เก็บไว้ไหนอะ เนี่ย โห เกลี้ยง เหลือหลายอย่างเลยอะ นานหน่อยนะ ขอทำให้เสร็จก่อน เราจะตัดภาพไปตอนที่ อันสุดท้ายเลย อาชีพเรียบร้อยนะครับทุกคน เสร็จสักทีได้ โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปอันสุดท้ายเลยนะ หรือเก็บขยะ อันนึงให้ดูแล้วกัน นี่แบบนี้นะ โยน นะ อ่ะเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปอันสุดท้ายเลย ตรงนี้ ชัดเจนเลยทุกคนนี่แค่ เก็บขยะยังไม่เสร็จเลยนี่ โอเค เดี๋ยวรอคนต่อ เดี๋ยวนะคอมโดนแค่ ลิ้นพัน เดี๋ยวนะ คอมโดนแฮ็กเหรอ นึกแค่ว่าแฮ็กอะไร ลิ้นเป็นอะไรช่วงนี้เนี่ย เฮเลอร์เฮเลอร์ แล้วคนนี้เอามาคืน อันนี้หนัง โอ้ horror อีกแล้ว ทำไมคนมันชอบดู horror เนี่ย มันแบบ เลยแบบนั้นแหละ กระโดดใส่อะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็ jump scare ใส่เนี่ย ไหนอะ ใช่ วันนั้น โอเค จังหวะนี้ไม่มีอะไรทำ โอเค เริ่มตก มันเป็นคิงคองมาเลย คุณพี่จะดู <laughs> ก็ซิล่านั่นเหรอ เอ้า ไม่ตอบด้วย มาคืนใช่ไหม โหไม่ชอบหนังนี้เลยน่ากลัว โอเค ดูให้สนุก โอเคถึงเวลากลับบ้าน กี่คืนกันนะ คลิปนี้ผมว่าผมไม่ต้องตั้งเพลงก็ได้ โอเค ฝนตก คนมันจะมาเยอะหรือเปล่าเนี่ย หมดท่ายากมาเลยเหรอเนี่ย ฮะ หมดท่ายากมาเลย สุดยอดมาก สุดยอดมากเพื่อนมาท่ายากแบบนี้ไปเลย ตกใจยายโอ้ โอ้ตกใจยายหมด เดี๋ยวแปลให้ เรื่องออก แปลไว้ด้านล่าง ดูซะ ด้านล่างกันมันเนี่ย แต่ตอนอยู่ก็เหนื่อยเป็นนะ วันนี้ไม่อยากแต่แล้วก็ข้ามมาเลย แล้วแต่ซีนี้ไม่เปียกเลย อันไหน เนี่ย มันจะเป็นพวก SP มันจะเป็นพวก SPD อะไรสักอย่าง SPC อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ชื่อมันคล้ายมากนะอ้าวกลับบ้านแล้ว อย่ามาอีกนะ คืนที่สี่ ฝนตก ไปให้ทุกคน ไม่ต้องห่วง ผมพูดคำนี้ไปกี่รอบแล้ว วะเนี่ย โอ้ พี่ ผมพี่เป็นอะไรเหรอครับ เว้ยผมมันแปลกๆยังไม่รู้ ผมเป็นรูปปลาซะเลย ดูคุณหัวล้านอยู่แล้ว แล้วผมโอ้โหจะใช่ด้วยหัวล้านจริง อันไหนอ่ะ อ๋อนี่ จะมาแบบ jump scare หรือเปล่านะ เกมนี้มันชอบมาไม่ใช่ jump scare นะ ว่าไม่มีอะไรทำ โอ้มันเป็น RPG ทำประตู ลุก โอ้ซ้ำ เออ แบบแนวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย คลิปนี้อาจจะตัดเยอะหน่อยแล้วก็ เสียงฮาๆอาจจะไม่ค่อยมีหน่อยนะซื้อเลย ไม่ใช่ซื้อ จะบอกซื้อทำไมล่ะ เปิด24 ชั่วโมงแล้วที่ผมกลับบ้านนะคืออะไรหรือรอบเพื่อน โอ้ไฟ เสียงอะไรเสียงอะไร ผม เสียงอะไร กลับบ้านเลยได้ไหม
Run.
ลั่นลั่น โอ้โห ว่าแล้วต้องเดินออกไปด้านนอก มันจะวิ่งตาม คลิป21 นาที เขาจะประมาณ10 นาทีโอเคกลับบ้าน กลับเลย โอเค คืนที่5จะกลับมาทำไมเนี่ย จุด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  เอาหนังเรื่องอะไรดีแล้วเสียงเป็นอะไรเนี่ย ดูหนังเรื่องอะไรดีนะ คุณพี่เสียงแหลมเกินไปไหมล่ะเพื่อน อันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวจ่ายเงินให้ ไม่ใช่ ผมต้องเป็นเสียงนี่ไม่ใช่แหละ <laughs> ก็เสียงแหลมตามเขาเลย ตกใจหมด อยู่ก็มา เอามาคืนเลย โอ้โห โอ้โห เสียงแต่ละคน เสียงแหลมเหลือเกิน กับเสียงแหลมตัวเองเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี ทางนี้แหละ จะบอกขวาร้ายซ้ายดีทำไม โอเค แต่ประเด็นคือเช้าๆ นะ ไม่ใช่มืดๆ ถ้ามืดๆ แล้วเดี๋ยวคนดูน้อย เมื่อคนดูแต่ละคนนอนกันแล้วไง ต้องลงมาประมาณ 4 โมง 5 โมง เย็นๆ น่ะ กลับบ้านสิ รออะไร กลับบ้าน กลับบ้าน สตาร์ท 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 แก๊ส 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 กระโดด กด แก๊สดิ กด เอาหาย สุดแล้วไง ไปก่อน Bad ending คุณตายลง เพลงยังไม่หยุดอีก งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า งั้นผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย